วันนี้มันเด้อพี่น้อง ซี่โครงปลาอันนี้มองหนังท้องมันครับพี่น้อง
ป๊า ด หม้องนี้ไหมครับ
เอาปลาให้พ่อไปปิ้งเพราะว่าพ่อเลาเป็นเซียนปิ้งไง
สีสันเป็นตากินคักขนาดเลยครับ
โอ้
หอมคักหอมเป็นตาแซ่บ
สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยตรงกลางมันจะไหม้แน่ละ
ปลากะโฮ ของฝากจากอีสานบ่าวน้อยครับ
ปลากระโฮถึงปลานิล
ใส่เส้นบักหุ่งบ่ได้ใส่บักถั่วด้วยนะ
เออ
พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ป๊าด ชายบ่กินก่อนอีหลีบ่
อยู่ดีมี
ลาแล้ววะ
เอาหัว
แฮงเด้อ เอาให้หลานนำนะแม่นี่แม่เออนั่นเด้หลานเด้อยู่
สวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ ป๋าครับพี่น้อง ป๋าพอรุ่นแม่ตู้ออกมาเฮิกแต่หลายมื้อแล้วล่ะครับแสแข็งไว้ครับมีทันได้เอ็ดอยู่เอ็ดกินอยู่ ก็เลยมาคิดได้ว่าเอ๊ะเสลือเนาะมันยังละแสบสนเนาะ
เฮ็ดแดดเดียว
ยายปางว่าเอ็ดแดดเดียวเราไว้ถ้าทอดถ้าปิ้งก็ได้ครับพี่น้องพุ่นนะ
ทอดมันจั่งแซ่บ
ปลา อันนี้เป็นปลากะปลากะโฮปลากะโฮ
สองตัวนี่บ่เท่าโห
แม่นปลากะโฮ ปลาโฮกะปลากะโฮคือปลากะโฮนี่ล่ะ <laughs> ปลากะโฮเนาะคันผู้เราเพิ่นฮ้องอันนี้ปลานิ่นครับพี่น้อง ปลานิ่น แล้วก็จะมีปลาตะเพียนนำแม่ตู้โคมาเฮอเรียบร้อยขอบคุณหลายๆเด้อพอรุ่นแม่ตู้เว้ยโอ้นะมีแต่ตัวงามๆครับ
เราคั่วมา เราก็ต้องตากตัวครับ ตากเฮ็ดแดดเดียวแล้วเราก็มาทอดบัดเทื่อนี้กับตำแจ่วโอ้ย สุดยอด
ตัวนี้ตัวนี้เอสแซเนาะมันมันใหญ่
แม่น เฮ็ดแซ่บหมดซุอันนั่นล่ะ
แซ่มืดเลยบ่ใหญ่เอาเอาสักหันบ่
แม่นไผสิมาหาตากตัวใหญ่ปานนี้
ติ
อื้อ
เอาลายเด้อเนาะในงานดิตัดครึ่งก่อนเนาะ ปูดเขียงออกยาง
รายใดก็เอาหม้องหนังท้องสิบ่คักปานหยังบ่
สุดยอดได้ใหญ่
หมักแล้วก็ตากแดดดีดีพี่น้องเอ้ย
ปลานี่มันเนื้อหลายตัวนี่ไหม
เนื้อล้วนล้วนบ่
ซื้อไปปล่อยน้องจะถุงบ่วะ
ฮ้วยมันสิบ่กินปลาเราหมดบ่
เบิ่งกัน มีได้ปลานี่กินพืชตัวใหญ่
บ่
ปลากินพืช
แล้วแต่ รอให้พ่อน้อยเฮ็ดแส้ก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้
เลสแซ่งามๆก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวฝานเป็นแซ่พี่น้องเบิ่งก่อน
เอา เอา ผ่านจักแส้สองแส้กันน่ะ
โอ้ย เอาหมดตัวนี่ละ
เออนั่นแหละเฮ็ดจั่งซั้นแหละ
แบบนี้บ่ใหญ่
อย่าเฮ็ดหนาเกินไป
เส้นหนึ่งเนาะ
อืม คันบางหลายก็กังแดง
เดี๋ยวเราเผื่อพี่น้องเบิ่งจักแซ่สองแซ่กันนะ
อันแล้ว
เดี๋ยวปางว่าละเอ็ดปลาแดดเดียวครับไว้ถ้าทอดดูทอดกิน แต่ว่าพอน้อยมักปิ้งหรือว่าเดี๋ยวปางมักทอด
อันนี้ก็สิปิ้งได้คือกัน
นี่พี่น้องเนื้อปลางามงาม ปลากระโฮครับพี่น้องปลากระโฮปลากระโฮนี่แหละ
แล้วก็หูแล้วก็หู รอให้พ่อน้อยเฮ็ดแสก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้
เอ็ดแซ่ก่อนเด้อพี่น้อง แล้วแล้วได้พี่น้องเอ็ดแซ่เรียบร้อยครับนี่ แล้วเฮ้ยยายปางเป็นผู้มักครับป่านี่อย่าเอ็ดเข็มเด้อยายห้ามเอ็ดเข็มเอ็ดจาง เอาแซ่บๆอันนี้เป็นปลาตะเพียนครับพี่น้อง
เอาทำใดเอาคำพอดี เออนี่แหละนะมันสิแซ่บเอาจามมา
เดี๋ยวหากระซามมาก่อน
หยมใส่จามบัดนี้ เป็นตาแซ่บตาแซ่บเลยพี่น้องจักสิเป็นจั่งใดล่ะก็สิแซ่บอยู่แล้วนี่อันท้องมันพุงมันบ่เท่าไขมันล้วน
หืม สีเด้ออันนี้
ๆหนังท้อง
นางท้องมันตัว นางท้องปลากระโฮครับปลากระโฮ
คันแม่นคนก็คนอ้วนเด้อพี่น้องหนังท้องนะ นั่นน่ะ เอาใส่เท้า เดี๋ยวสิมักแล้วก็สิไปเฮ็ดตากบัดนี้
เดี๋ยวปางมักแซ่บๆกันนะบัดนี้ มักแล้วก็เราไว้นึ่งไว้เผื่อเลยกินไปโอ้โหผิดไว้ทอด
ตากแห้งอย่างที่หนึ่งเนาะพี่น้อง
โอ้ย มันลืมนี่ละเคยนึ่งเคยนี่แล้วก็เลยลืม
รอพี่น้องรอเดี๋ยวแม่ปางสิไปเฮ็ดก่อนบัดนี้
มาเบิ่งวิธีทำยายปางละมักปลา เอาเอาตามมักตามชอบเราได้ยาย
ก็สิจั่งซั้นตั่ว
เสิร์ฟเพลลงไปแน่ละ
คนเรามันห้ามกันบ่ได้เดะ มักคนละอย่าง
เออ บัดนี้น้ำตาลเด้อครับพี่น้องพุ่นนะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว่ายายปางละเสิร์ฟจักซ้อนจักโบง หนึ่งซ้อน สอง
สองช้อนครึ่งบ่ได้หลาย
สองครึ่งบ่ใหญ่
อื้อ
แต่หวานๆนัวๆอันนี้เพลอนี่รสดี เอารสดีก็เสิร์ฟลงไปจักซ้อนละหนึ่งแล้ว
ช้อนเดียว
บอก
อืมมันสิเค็ม
นึกว่าจะเป็นครอบครัวรสดี ผงชูรสหนึ่ง
ผงชูรสสองพอ
สอง ครบแล้วบ่ใหญ่วะนี่
ครบแล้ว คันบ่นัวมันก็บ่แซ่บเดะ
แม่นบ่
เอ้ยเดี๋ยวก็สิว่ามัน เน่ามันอิหยังไปตั่วเนาะ
เดี๋ยวก็ว่าจางเดี๋ยวก็ว่าเค็ม
เออ บ่ธรรมดา
ต้องเอาให้พอดีได้ใหญ่เด้อ
พอดีแค่ ไม่พลาด พี่น้อง
เบิ่ง
เก็บบาดเก็บ
ยายปางละ มักบาดนี่ ตอนนี้มีท่านเป็นแต่แซ่บกันเลยเลยพี่น้องพุ่นละบาทเราไปทอดแล้วครับ อันนี้ละมักละกละตา แดดนึงครับ ปลาแดดเดียวไว้ถ้าทอดครับละมีแห้งคักเด้ แต่ว่าแห้ง
มันกินยาก
แห้งนอกนุ่มใน เดี๋ยวจะมาอย่างละเสือดงไปคันให้มันเท่าเดียวใจ หากระดงไว้ทาก่อน กระดงก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้อง ยายปางว่าดงเดียวแน่นบ่แล้วก็
ตากเด้อพี่น้อง
เอามาสองดงอยู่เด้
จังแห้งไวบ่ ตากห่าง
เออ ก็ยังห่างหลายมันมีเมดใหญ่
หมดมันไม่ได้หลายปานนั้น
ว้ายเจอพอแล้วนะ
ไปอย่าไปเชื่อ บ่แน่นอนจักอัน
เนี่ยว่า
ป๊าดโถ ปานตากหนังแห้งมาโลดพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ
เบิ่งเบิ่งซี่โครงปลาปลากระโห้ครับพี่น้องคน เอ็ด
ใหญ่คักเนาะ
เอ็ดไว้คือซี่โครงหมูเลยเด้ เวลาเราไปทอดมันได้กินง่ายครับ แบบนี้ซับตัดดุเลย ดูดปืดเลย เอาเดี๋ยวปลาเอาเสื้อดงแล้วก็เราไปตากแดดครับพี่น้องบ้านนี้ ได้โยใหญ่นี่เอาไว้มองนี้ละ แดดดีมีต้องห่วง
แดดดีบ่ต้องห่วง
นี่เอามาเสื้อแดดแล้วเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ ตากไว้นี่ละอันนี้ก็ขั้นเบ็ดครับนี่ ขั้นเบ็ดไม้ลำปอ พยายามมา เลยตากขั้นให้มันแห้งซะก่อนไม้ลำปอ จังข้ามาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องแล้ว ตากแดดเดียวไว้ถ้าทอดครับ แล้วมาเก็บปลาแล้วได้ครับพี่น้อง ตะประมาณสามโมงเช้าตอนนี้กำลังจะบ่ายสองครับ ปลาแดดเดียวครับเราไว้ท้า ทอดครับนี่เหนียวแห้งคักต่อพี่น้อง โอ้ตอนหนังท้องก็เป็นตะแสบ ลืมยุบๆพี่น้องเลย เมื่อนี้ คือจัง คึมๆคือฝนจะตกจังหน่อยครับวางขั้นแดดดีอยู่ ตอนหนังท้องมันพี่น้อง นี่ตอนเนื้อมันครับนี่ เดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ก่อนครับพี่น้อง
อ๋อ อ๋อสวัสดีมื้อหลังสงกรานต์เด้อจ้ะพอดีเราก็หาเงินได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้สิมาสรงน้ำถ้าพ่อกับถ้าแม่
ว่า
เอาอาจารย์ไปก่อน
โอ้ยนางลงเจ้าของใส่
เอาใส่มาก่อนเอา
เอา
อ่า
โอ้ยพ่อกับแม่กำลังส่ง
เออเอ็นแล้ว
เอาเอาเอาอวยพรก่อนเอาสั่น
อ่าสงกรานต์
เอา <laughs> มาลีอวยพรแม่
อายุดีมีแฮ
เวลาเราว่าสิ
เอาหัว
งเด้
เวลาเนาะ
อเออเอา ทำร่ำรวย
เอา
มีแห้ง
แม่อวยพรก่อน
รวย
มีแต่ความสุขความเจริญนะลูกเอ้ย
เออ อืมค้าขายร่ำรวย เอาให้หลานนำนะแม่เห็นไหม
เออ
เออนั่นเด้หลานเด้อยู่นั่นนะ
เอาพอ
อ้าว อ่าอ่าอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อ่า แห้งกันนะ
ร่ำรวยร่ำรว
เอามาซอยหน้าเย็นๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ย
น้ำอุ่นอุ่น
นั่นน่ะ โอ้ย
เอา ดีมีแห้งเด้อลูก ถึงลูกสาวลูกเขยละถึงหลานน้อยละ
อืม อีลามาลีบ่
แต่ความสุขความเจริญ
เบิ่งได้ใส่เออเออ
อืม
อ่า ทุ่มเย็นอ้ามันถือถือตีนเพิ่นอ้าอ้าอยู่ดีมี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสาวน้ำพอ
อืม
แห้งเด้อ อยู่ดีมีแห้งทุกคนร่ำรวยร่ำรวย ปีใหม่ไทยนะคะ
เด้อลูกเอ้ย แต่ความสุขความเจริญเอาทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองดีๆเฮงๆเด้อ
เบิ่งมันยิ้ม
เอ้าหนูก็อยากลูบคือกันบ่
อ่ะ เย็นไว้ละได้แห้งบ่
มันโดนยางดอกไม้แม่รูปไม่ได้
ฮะ หนูจะก็อยากลูบบ่โอ้
เออ
โอ
ส้าธุ
ยอาสาอยู่ดีมีแห้งนะค
ดีมีแห้งสุขสุขคน
นี่พอไปห
ะ
อ่า
ดรถให้นะเด้อ
เออเออ
อืมอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ
ทุกคนก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะเด้อสุ่มเย็นสุ่มเย็นเด้
ปีใหม่ไทยนะค
อ
เออเอา
ะ
เมฆอยู่พ้นก็จะดีมีแห้งเด้อลูก
เอา
เอา
หลานเอ้ย
มันจะเรียก
ปุ๋ยเอ้ย
มันบ่มา
ตัวเนี่ย แม่เอ้ย
ไอ้ปุ๋ยบ่สำบายเมฆเลยบ่ได้มาจ้ะ
เอาบางซ้ายเพิ่นก็อยากหัวเด้อ
มีสบายก็คือดีเสียเด้อปุ๋ยเอ้ย
เอาไหมไหนไหมมาไปหากล้อง
หนูจะไปดูกล้องบ่ลูกไป
บ่
ไหนน้องมะลิอวยพรด้วยหน่อย
โอ้ ละไปดูกล้องบ่เออ
เอาน้องมะลิอวยพร
เดี๋ยวตาน้อยเราไป หดรถจังไว้ก่อน
นี่ล่ะคือ
เอาขึ้นเหลืองอุ้ยหุย
<laughs> ตอนนี้หนูมาในธีมสีดอกคูณค่ะ
หน่อยค่ะ อายิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ
ดูดูสาวๆทำไมหัว
เอา เดินทางไปหันมานี้คือไปดีมาดีทั้งคุณปลอดภัยเด้อ ฮอนด้าซิตี้เขาก็ได้ เดินทางไปหันมานี่ไปดีมาดีให้ค้ำคุณปลอดภัยปีใหม่สงกรานต์ ส่งน้ำเฮรถนำพี่น้องเลย เย้พี่น้องบาทนี่ แนวอยู่แนวกินเขาก็ได้ ตะไว้แล้วก็ เก็บไว้แล้วมีท่านเอสยูเอสกินอยู่ครับพี่น้อง วันนี้มันมันเลยพี่น้อง ซี่โครงปลา ปลากระโห อันนี้มองหนังท้องมันครับพี่น้อง
ปลาหมองนี่ไหมครับ
สุดยอดเลยแล้วลูกมีแต่มองเป็นตาแสบนี่ปลาตะเพียนเด้อครับพี่น้องนี่ตาไว้
ปลาตะเพียนเอาไว้ใช่
แต่ว่าโหมันเอาไปนึ่งกินแล้วล่ะครับพี่น้อง โหมันเอาไปนึ่งกินกันนะสำหรับแซ่บแซ่บนึ่งซิมมัน
อันนี้มันก็สิแซ่บอยู่ใช่ก็
แต่ว่ามื้อนี้ลูกสาวว่าละทอดสู้กินครับพี่น้อง
ปิ้งแม่นบ่ครับพ่อ
ฮะ ปิ้งให้ทอดลูก โหปิ้งบ่
เพราะว่าพ่อมาปิ้ง
บ่เอาได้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 สินะ
เป็นปิ้งทอด
อืมงดไขมันจักหน่อยบ่ แต่ว่านึ่งก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องก็เลยมีปิ้งเบิด
มันแห้งแล้วมันนึ่งบ่ได้
กะว่าเอาพ่ออิ่ม เอาพ่ออิ่มแล้วก็เลยนั้นไว้นึ่งอีกครับ นึ่งกินมื้อนั้นโหมันป้อสุดยอดเลย เย็นไว้ละ กินบ่กินปลาน้ำตาน้อยบ่กินเป็นแล้วบ่ อีลากินแค่นี้เป็นเนาะ
โคใบแมงมันตอน
มะลิ มะลิจ้านี่นี่นี่ปลาเห็นบ่ลูกหึ
มาเลยจ้า
ใหญ่เห็นมากก็กินปลาได้เฮาเนาะ อ่า
หลานกินปลา
ไอ้มารีวะฉันไม่โตดีกว่า
กินปลาเป็นลักบ่ลูก
พ่อกำลังสิใส่เขาเดี๋ยวใส่สิเอาปลาให้พ่อไปปิ้งเพราะว่าพ่อเราเป็นเซียนปิ้งไง มันใส่ปิ้งได้ไหมเบิด นี่ค่ะมาเด้อพี่น้องมากินนำกันแล้วก็มื้อนี้สิอั่นตำซั่วตีนไก่นำจ้ะ อันนี้เป็น อาหารว่างอยู่
ใส่เข้าก่อนพี่น้องเลย โอ้โหคือฮ้อนกัน
นี่
นี่กระดามตัวพี่น้อง เอามาลูบน้ำซะก่อน
บางเที่ยต้องใส่หลายโพดมันเข้า
กะขั้นขั้นเฮาลูบมันมีไฟอันนี้
<laughs> ต้องเอาแต่พอดีนะ
เฮา เฮาเซอแล้วเฮาก็ลูบน้ำ
ครับ
เรามีติดได้พี่น้องนะติดกันเอาออกง่ายครับ เอาหยิบออกก็ง่าย ฮ้อนจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ ได้ปางเรามียอมทิมได้พานี่เราว่ามันเก็บความ ฮ้อนแล้วก็มีย่ามันนั่นก็มีค่อยติดติบเราอะ ยามพอน้อยกินแล้วรู้สึกว่าจะครึ่งครึ่ง <laughs> พา
อีหลีพอใช่
อืม เป็นครึ่งครึ่งแล้วเลยล่ะ
อืม
อ่ะไหนละ
แต่ต้องเอาตามเราดิเราเป็นประธาน
<laughs> นี่ ปึ๊บ
ยามเราไปอุ่นมันก็ง่ายของเขาเลยครับ
เออก็แม่นอยู่ลูก
สวีทบับบับออก
แต่ว่าคันมันสีเก่าๆนี่เฮาก็ทิ่มเลยผ้าตัวนี้หญ้าออกเก่าคัก ถ้าซั่นมันละมีกลิ่นอับจังหน่อยแม่นเฮาไปซักก็ยังจะมีกลิ่นอับอยู่เด้ ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยมัน โอ้สองเล็กปิ้งพอแล้วอย่างละหมด ปิ้งพอพอได้กินนี่ก็เอาแล้วเนาะ ปิ้งปลาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลูกสาวว่าละตำพอแล้วก็ตีนไก่นำบ่
ตำซั่วตีนไก่
ตำซัวตีนไก่กับปิ้งปลาพี่น้องมัน
แซ่บๆ
แต่ว่าใส่มีให้กินนำดอกมันเป็นปลากระโหปลาไปเลยมัน
เอา อันนั้นเด้อิหยังซั่น
ปลาตะเพียนมันก็เฮากับคั้นเสียเดียวเด้
โอ้บ่เป็นหยังใส่กินแต่ตำก็ได้
เออ เออกินแตะตับซะก่อนมื้อนี้ <laughs> เพื่อความปลอดภัย แล้วบัดนี้
อืม
ไว้หึงมีได้เด้ไฟมันแรง มันละไหม้ก่อนสุก
เอาเดี๋ยวดูก่อน
ต้องพลิกดูดุ
ป๊าดโถ สีสันเป็นตากินคักขนาดเลยครับ
ลองปิ้งซีนโง่พี่น้องเอ้ย
ต้องแบบพริกดู๋ๆเลยแม่นบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูก มีพริกดุไม่ได้แล้วมันละไหม้ก่อนสุก แล้วก็ปลามันกลายเต๋าเพราะว่าขอบกระทะมันแคบ พอไปหารุ่นกว้างๆไม่ได้ได้เบอร์ใหญ่แต่ว่าก้นก็มีลื่นเดียวหลายก้นแต่เขาเจาะนะ ใหญ่แต่ทางข้างหูเจาะมันมีกว้างก็เลยมีเอา ว่าเรามาเสิร์ฟเตานี่ไหมเออมันเต็มปะเตา เบิ่งสองสามมองมันมีทันใดอยู่
หอมไปฮอดหน้าบ้านทรายพู้นพ่อเอ้ย
หอมคักบุลูก
หอมคัก หอมเป็นตาแซ่บ
สุกแล้วเด้พี่น้องเลยตรงกลางมันจะไหม้แน่ละเอาแบบสีใหม่ๆจังหน่อยคุณนะ ตอนนี้นะ
มัน
แต่ว่าใส่กินน้ำไม่ได้แล้วลูกเอ้ย เราไปเสิร์ฟจานก่อนเด้อพี่น้องบ้านนี้ กัน
ตอนนี้คือบ่อยากอยู่ใกล้หมู่
มันมันเด้
อืม ตอนละห้าบาทครับผม
กินกับอั่น ปั้นข้าวเหนียวร้อนร้อน
สีย้ายๆมาทางพี่ไหมลูก
เดี๋ยวเด้อ
หอมอีหลีเนาะครับเนาะ อืม บากะโฮ ของฝากจากอีสานบ้านน้อยครับ
ปลากระโห้ถึงปลานิ่นถึงปลาตะเพียนเด้อพี่น้องปนเดียวเอ็ดเป็นแซ่เฮาเดียว
กินของดองอีกแล้วจ้ะ
กินของดองบ่ท้องเสียครับ
หอม
อันนี้ เป็นเมนูที่ชายอยากกินเลยครับ เพิ่น request ว่าเพิ่นสิกินนั่นข้าวที่ ทีหลังเดะครับผม
สิไปเอาลูกอาบน้ำ
บ่แม่นบ่แม่น
มา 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 มาโคก
ชายนี่สิ
ใจอยากเห็นตีนไก่
เออ อยากเห็นตีนไก่ครับผม
ผงนัวค่ะ
แม่ตู้เลาเบิ่งหั้นนะ เลา เลาแบบ
เอ้ยแม่เลาเข้าใจ
เลาอยากให้
บ่มีไผกินก่อนกินหลังอิหยังดอก บ่มีเป็นปัญหาดอก
เอ้า แม่ตู้เลาก็อยากให้ แม่ แม่ลูกอ่อน กินข้าวก่อน
บ่เป็นหยังจ้า เพราะว่าแม่ลูกอ่อนอยากเห็นตีนไก่ ใส่น้ำปลาบางอย่าง น้ำกระเทียมดองจักหน่อยจ้ะ อยากให้มันมีน้ำหลายหลาย เสียงรถแห่อยู่ทางใด
น้ำปลาร้าไหม
มื้อนี้ใส่น้ำปลาแดกขวดจ้ะ
โอ้เสียงรถแห่มันทันได้เหมือน
อันนี้ใส่บักนาว อันนี้เอาตำแล้วส่วนหนึ่งจ้ะ อันนี้อยากได้แบบว่าไว้ถ้ากินแกล้ม ใส่ทีหลังดีกว่า ตำบักพริกไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะกับกระเทียม เผ็ดเผ็ดส้มส้มเค็มเค็ม
มื้อนี้ไปส่งของลูกค้าอยู่โลตัสครับผม ชายเลาอยากกินตีนไก่เลาเลยบอกให้ต้องซื้อกลับมาครับ
น่าต้องบอกว่าเล็บมือนางเนาะให้ตำเหนียวนะ อุ๊ย อร่อยนะจ๊ะ
เพื่อน <laughs> กินไสครับ
นี่อยากกินตีนไก่ ต้มไว้จ้ะ แต่ว่าบ่เฮ็ดเปื่อยคักปานใด อยากกินแบบกรุบกรุบ จักสิยั่วอันใดก่อน เดี๋ยว บ่ได้ใส่เส้นบักหุ่ง บ่ได้ใส่บักถั่วใดใดทั้งสิ้น
เอาเอาก่อนเลยอิน
มื้อนี้เป็นซั่วค่ะ
อ่าแซ่บบ่
เฮ็ดหยังเกาะ
ต้มไก่ได้เห็นบ่
ว้าย
ว่าน้องจอมต้มไก่ทางนั้น
เราก็กินไก่คือกันตีนไก่
เออสู้น้องเขียนกินดูน้องสะใภ้เรากิน
<laughs>
จะจับ ไปเบิ่งแหน่สิบ่ให้ซายอยากได้จั่งใด ซายบ่เคยได้กินตำไทย มาเด้อจ้ามาเด้อ
ในตู้เราบ่ว่าบ่ใช่ <laughs> เราว่าจังได๋ก็ครับใช่ครับ
ฮะ แม่กินไปทั่วทีปประเทศลูกก็บ่ตาเปียกเนาะ
<laughs>
<laughs>
แม่ตู้
ได้มากะเสียซะ ท็อปปิ้งค่ะ โอ้น้ำหมดแล้วครับ <laughs> ข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นงานบุญเด้อจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ วันนี้กินตำตีนค่ะ กับปลาแดดเดียวพอก็ทำแม่เฮ็ดไว้
เมนูโชว์นะครับใช่ อ่าเมนู
นี่ค่ะ
แล้วเราบ่ลูกบัดแล้วเราก็กินแล้วเฮาบัด
ตำถาด <laughs> ตำถาดค่ะพี่น้องร้อยเก้าเก้าค่ะเชิญค่ะ
ป๊าดใส่บ่กินก่อนอีหลีบ
เฮ้ยสิมากินตีนที่หลัง
่ โอ้ยแต่แซ่บเด้
อย่ากินเหมือนนี่จ่าก็
โอ้ยบ่กล้ากินหมดดอกครับหลายขนาดนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวทรายจะขึ้นไปเอาน้องมาลีครับผมให้แม่ปางลงมากินข้าวครับผม
มาพี่น้องครับบัดนี้มากินข้าว เอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
อืม แน่พ่อน้อย
โอ้
พูนแนว
ย
อันนี้ซี่โครงปลากระโห้เด้อพี่น้อง
มันตอนแซ่บ
ก่อน
ปลาแดดเดียว
โอ้มีแม่นตำมะฮุ่งเนาะนี่โอ้
ตำตำตำซั่วตีนไก่ครับพ่อครับ
เออตำซัวตำซัว
เออนั่นแหละเอาอันนั้นแหละเฒ่ากับกระเพ็ดอยู่เด้
เป็นเจียว
แทนแทนแจ่วเด้อพี่น้องนี่นะ
อืม
<laughs>
ตำเสือข้าวปุ้นแซ่บๆ
อืมนั่นแหงนขึ้นสิฟาดหูดังเด้
เมนูไส้อยากกินครับนี่ตำตีนไก่
ถ้าเราคิดว่าเด้
อืม
อืม หนังติดอืม
อืม
แต่เสียบนะครับ
เป็นใดเฒ่า
แซ่บอย่างคักพี่น้องมาเด้อครับ ทุกคนทุกท่าน ซิมหนังท้องพี่น้องเบิ่งกันเด้อ
โอ้ย
เบิ่งมารวดพี่น้องพุ่นนะมันเริ่มยุบยุบ มันป่านี่แซ่บเด้อพี่น้อง
โอ้
อืมจำ <chuckles>
จำเจียวครับจำเจียว
แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บมาเด้อครับ ขอบคุณ ใส่ไว้ตรงจะกินไก่ไว้เถอะบ่
อืมแล้วว่า กินกัน
ขอบคุณ
เราว่าเราสิใส่เวลาโดนเราเลยกินที่หลัง สวัสดีครับ
ขอบคุณกินเลยแล้วพี่น้องเลย
ที่หลาจากรับ
ตำข้าวปุ้นสตีนไก่ห่อเบิ่งกันนะพุ่นนะ
โวยวายเลยเหรอแม่เอาข้าวให้กิน
กินนมบ่ครับ
เอาน้ำให้กินเออเอาที่ไหนนมบ่อิ่มเอาใส่ให้แม่เพิ่นโอ้ยซอแม่เพิ่น อ้ออ้ออยู่หั่นล่ะเพิ่นน้อย เพิ่นเราสิอยากอาบน้ำเราอยากนอน
แซ่บอีหลีครับพ่อ
เนื้อปลามันแซ่บๆเลย
ได้การอยู่ได้เลย
อ๋อ
แม่นเพิ่นบ่
ไฟคือดับ
แบตเตอรี่หมดครับ มื้อนี้แฟนคลับมาซื้อแจ่วเรา
เพิ่นมาแต่ทางเลย
เพิ่น มาแต่พิษณุโลกครับพ่อ
ปาดคือมาไกล
เพิ่น เพิ่นกลับมาบ้านสามีล่ะมั้งครับผมคิดว่า เพิ่นเลยสั่ง อั่น ไปพ้อกันอยู่ อั่น โลตัสครับพ่อพ่อครับ
โลตัสบัวขาวผู้ชินอะไร
แต่ว่าเพิ่นอยู่นาคูครับพ่อครับ
โอ้
แล้วก็ขี่มา
เพิ่นละมาบ้านแฟนประมาณนี้เนาะ
ครับพ่อ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ที่นำมาซื้อฮอต
หม้องฮอดบ่อน
สำว่าฮอตละผมละฮอตบ้านคำกังยังอยู่สิบกิโล
ครับ
เพิ่นก็เลยมา เจอเดี๋ยวอยู่โลตัสเนาะ
ไปฮอดเพิ่นยังบ่ทันได้มาซ้ำก็ไปนอนท่าอยู่ อั่น หม้องเก้าเก้าอี้นวดอะครับพ่อครับ
โอ้
มันสิมีหม้องหยอดเหรียญแล้วเก้าเก้าอี้นวดไหมครับ
อืม
เพื่อสุขภาพเพิ่น
เอาทาอยู่
อ้ายกินข้าวครับ
<laughs> ทางใดเนาะเพิ่น
แฟตบ่แฟตใน เจ เอ็น ที เพิ่นมาส่งส่งของครับพี่น้อง
เขาเจ้าบ่หยุดงานเดะ
กันนะตีนไก่เนี่ย
เพื่อดีหยัง
สินค้าที่ครับครับ
โอ้ คาสิกลับบ่
ครับ
เอาไว้กินมื้อเก่าแล้ว
พี่น้องบ่รับ
ตอนมันจะทำก่อน
น่ะ มันถูกใจตอนมัน
มันแซ่บไหมยาย
เอาเลยเลยครับพ่อครับตอนตอนมันครับ
ตั้มมีมักมัน
ช่วงนี้ตำรวจมันอยู่
มันปลา
ที่จริงมันปลามันเป็น
แต่ว่ามันปลา
ตัวแซ่บ
หยังเดะเนาะอือ
นี่บ่
มันแซ่บอีหลีเดะ
วันนี้พี่น้องเลือกเลยคุย
อืมตอนนี้ไหมครับพ่อ
หนังท้องมันพู้น
โอ้ย
พากันจ่อย
จำแทนแจ่วพี่น้อง
ก็แซ่บอยู่เดะ กินส้มส้มจักหน่อย
อืมทั้งมันทั้งหอม ครับขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจมาเป็นกำลังใจมาตลอดครับพี่น้องขออยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญสุขคนเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง